มาที่อีกหนึ่งเรื่องราวของคู่รักคู่นี้เลยค่ะสารวัตรหมีนะคะกับแพนเค้กนั่นเองช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยลงรูปคู่ใน ไอ จี หลายคนเลยสงสัยว่าห่างกันหรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเธอค่ะ จากที่เคยเป็นคู่หวานแหววลงรูปคู่อัปเดตความสวีทใน ไอ จี ส่วนตัวแบบไม่เคยหายเลยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าได้แอบส่องไปใน ไอ จี ของนางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจแทบจะไม่เจอรูปคู่กับหวานใจสารวัตรหมีเลยค่ะแฟนๆหลายคนเลยเกิดกังวลนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้หรือเปล่าเลยต้องแอบไปสอบถามกันสักหน่อยซึ่งเจ้าตัวก็ให้คำตอบแบบโล่งใจว่ายังหวานกันดีอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ก็จริงๆ พี่หมีก็ยุ่งด้วยทำงานในช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เจอกันปกติค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปเท่านั้นเองค่ะ ก็ทานคงทานข้าวกันเหมือนเดิมค่ะ
ด้วยความยุ่งก็เลยแบบเอออาจจะไม่คิดว่าต้องถ่ายรูปคู่กันอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะก็ด้วยเนาะเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าได้ไปไหนถ่ายรูปก็โอเค แต่อาจจะไม่ได้อัพลงซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จริงๆก็อาจจะช่วงนี้มีเป็นละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นรายการด้วยเป็นอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยเอออัปเดตใน มีเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะผสมกันไปค่ะ
เพราะว่าแบบกลัวแบบว่าแฟนคลับเบื่อหรือเปล่าคะหรือว่าอะไร
เปล่านะคะจริงๆก็แล้วแต่ช่วงมากกว่าเนี่ยคือถ้าได้ถ่ายเราก็ลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถ้ายังไม่ได้ถ่ายก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
เองก็ไม่ได้ห่างกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะก็ปกติค่ะค่ะ
แบบนี้กลับไปเราจะอัพรูปสยบข่าวแบบนี้ไหมคะ
กลับไปอัพเลยนะคะ <laughs> ก็
จะได้นี่เนาะไม่คิดว่าเราไอ้นี่กัน
ค่ะจริงๆไม่ได้มีอะไรบางทีเราก็ถ่ายบางทีไปที่สวยๆหรือไปไหนแล้วก็อ่ะถ่ายรูปลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปกติมันก็จะเราก็มุมเดิมๆกันซะมากกว่าค่ะ
ยังหวานเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็ดูแลกันเหมือนเดิมค่ะ
เจ้าตัวยังยืนยันนะคะในความหวานอีกว่าเร็วๆนี้ทั้งคู่กำลังจะเตรียม มีทริปค่ะไปเดินสายทำบุญด้วยกัน
แหมแฟนๆโล่งใจกันได้เลยนะคะยังรักกันดียังมีเรื่องราวดีๆให้แก่กันอยู่นั่นเอง
ก็ยังคงดูแลกันและกันอยู่ประมาณนี้
ค่ะ